Steph gonna be Steph หลายๆ คนคงเคยได้ยินประโยคนี้กันมาบ้างนะครับ โดยเฉพาะแฟนๆ Golden State Warriors แล้วในเกมที่ 7 ครับของ Playoff รอบแรก สายตะวันตกครับ ที่ Warrior ต้องเจอกับ Kings ฮะ ไอ้วลีนี้เนี่ยแหละครับ มันก็เลยเกิดขึ้นอีกครั้ง หลังจาก Stephen Curry กดไป 50 แต้ม ถูกครับ Steph gonna be Steph แม้ว่า Warrior นี่นะครับจะเป็นรองตั้งแต่ต้นนะครับ เพราะจบด้วยอันดับ 6 ของสายนะฮะ ส่วน Sacramento Kings เนี่ยจบด้วยอันดับ 3 ของสาย ทำให้ Kings เนี่ยจะมีโอกาสเล่นในบ้านมากกว่านั่นเองครับ โดยเฉพาะในเกมที่ 7 แล้วในตอนแรกเนี่ยทางด้านของ Sacramento Kings เนี่ยนะฮะขึ้นนำเกมไปก่อน 2-0 เกมด้วยซ้ำครับ ซึ่งทำให้ Warrior เนี่ยตกที่นั่งลำบากฮะ แต่ว่าทางด้านของ Steve Kerr กับลูกทีมครับก็สามารถกลับมาได้ ชนะ 3 นัดรวดพลิกแซงขึ้นมานำซีรีส์เป็น 3-2 เกมนะครับ ก่อน Kings จะเปิดโหมดโหดอีกครั้งครับ ไปขโมยเกมที่บ้าน Warrior มาได้ และตีเสมอเป็น 3-3 ในซีรีส์นี้ฮะ ซึ่งสุดท้ายต้องตัดสินที่เกมที่ 7 ครับ ก่อนการแข่งขันเกมที่ 7 ของซีรีส์นี้เนี่ยครับ บอกเลยว่าความคิดเห็นเนี่ยแตกแขนงออกไปมากมายครับ ทั้งเรื่องหนึ่งก็คือทางด้านของ Curry และทีมนะฮะ มีประสบการณ์ที่มากกว่าในเรื่องนี้ Kings เนี่ยไม่ค่อยมีประสบการณ์มากนัก แต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งมองเหมือนกันครับว่า เฮ้ย นี่แข่งที่บ้าน Sacramento Kings นะ พวกเขาพร้อมที่จะ Light the Beam แถมการเล่นนอกบ้านของ Warrior เนี่ยไม่ค่อยดีมากนักซะด้วย แต่สุดท้ายแล้วครับ Stephen Curry ก็พิสูจน์จนได้ครับว่ามันไม่เกี่ยวกับเล่นนอกบ้านหรือในบ้าน แต่ฝีมือของเขาเนี่ยยังเชื่อถือได้จริงๆ ด้วยการกดไปถึง 50 แต้มนะครับ เขายิงไปทั้งหมด 38 ครั้ง และลงไป 20 ครั้ง เป็น 52.6% รวมถึงในนั้นเนี่ยมีการยิง 3 แต้มถึง 18 ครั้ง และลงไปถึง 7 ครั้ง นับเป็น 38.8% หรือใกล้เคียงกับ 40% เลยทีเดียวนะครับ นี่จึงถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆ ส่วนการยิงจาก free throw line เนี่ยหรือว่าเส้นจุดโทษเนี่ยเขาก็ยิงลงไป 3 จาก 5 ครั้งนั่นเองนะฮะ แต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เพราะว่าทางด้านของ Stephen Curry บวกไปอีก 6 แอสซิสต์แล้วก็ 8 รีบาวด์ทำให้นี่อาจจะถูกเรียกได้ว่าเป็นฟอร์มเกม 7 ที่สุดยอดมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของ NBA เลยก็ได้นะครับ เพราะว่า Stephen Curry สามารถสร้างสถิติหน้าใหม่ในเกมที่ 7 ของ NBA Playoff ไปได้นะครับ ด้วยการทำไปถึง 50 แต้ม ใช่ครับ นี่คือการทำแต้มมากที่สุดในเกม 7 แล้วครับ แซงหน้าคนที่ทำสถิติเก่าไว้นั่นก็คือเควิน ดูแรนต์เพื่อนร่วมทีมเก่าของ Stephen Curry นั่นเองครับ ทางด้านของเควิน ดูแรนต์เนี่ยครับได้ทำไปถึง 48 แต้มในเกมที่ 7 ครับ ตอนที่เขาอยู่กับ Nets และต้องเจอกับ Bucks ในปี 2021 ซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยมันน่าเสียดายมากครับ ที่ทางด้านของ Nets ต้องแพ้ Bucks ไป 115 ต่อ 111 ในช่วงต่อเวลา แต่สำหรับ Curry นั้นไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยนอกจากจะทำไป 50 แต้มแล้ว เขายังสามารถพา Warrior ชนะ Sacramento Kings ไปได้ 120 ต่อ 100 คะแนนฮะ และส่งทางด้านของ Golden State Warriors เข้าสู่รอบรองชนะเลิศสายตะวันตกไปได้อีกด้วยฮะ และไม่ใช่เพียงเท่านี้นะครับ นอกจากจะเป็นสถิติใหม่ของ NBA แล้วเนี่ย เขายังสร้างสถิติใหม่ของตัวเขาเองด้วย เพราะว่าแต้มที่เขาสามารถทำได้สูงสุดในเกม Playoff เนี่ยก็คือ 47 แต้มครับ เขาทำไว้ในปี 2019 ตอนที่เจอกับ Raptors นะครับ เขาทำไว้ในเกม 3 นะในรอบ NBA Finals ซึ่งนั้นมันก็ไม่พอเนาะ เพราะว่าในเกมเกมนั้นเนี่ยทางด้านของ Steph แล้วก็ Golden State Warriors เนี่ยต้องพบกับความพ่ายแพ้ แต่อย่างที่บอกครับว่า 50 แต้มของเกมนี้ทำให้พวกเขาได้เจอกับชัยชนะ และก็สามารถทะลุเข้าไปสู่รอบต่อไปได้อย่างสวยงามครับ สมแล้วจริงๆฮะที่มีชื่อว่าแชมป์เก่าติดอยู่บนหลังของพวกเขา หากใครสนใจข้อมูลข่าวสารคลิปวิดีโอที่น่าสนใจของ NBA นะครับ อย่าลืมนะฮะทุกคนสามารถไปกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับ ทางด้านของ The Sporting News Thailand ไว้ได้ทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ YouTube Facebook หรือ Instagram